สวัสดีค่ะ จีน่า ดี MBO นะคะ ใช่ค่ะ ก็คือตั้งใจให้วันนี้มีสีสันเยอะหน่อย เพราะว่าก็จะตรงกับคอนเซปต์เพลงใช่ไหมคะ มามาบอก มันก็จะดูเอ่อเนื้อเพลงมันก็จะดูแบบทะเล้นทะเล้นนิดนึง แล้วก็กวนๆ ก็เลยอยากแต่งให้กวนๆรวมถึงแบบผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กลัวว่าพอเราใส่เสื้อตัวใหญ่กับกางเกงตัวใหญ่ๆ
ได้หรือเปล่า
แล้วมันจะดูแบบ boy เกินไป เราก็เลยเอาสีชมพูมาช่วยให้มันดูแบบเป็นผู้หญิงขึ้น
นิดหน่อย
คือตอนแรกจะทำ
สามสาม
จะใช่ตอนแรกจะทำสองอันใช่ป่ะคะแต่มันก็จะดูแบบธรรมดาไปด้วยความที่เพลงนี้มันดูแบบกวนๆเราก็เลยเลือกที่จะทำสามอันเพราะมันดูแบบกวนดีเอ่อวันนี้ชอบอ่ะที่จริงแล้วชอบเสื้อตัวนี้ค่ะไม่ไม่ค่อยได้มีโอกาสใส่เพราะปกติเป็นคนที่แต่งตัวค่อนข้างเป็นสีขาวดำแต่ว่าวันนี้มีโอกาสเหมาะกับเพลงมามาบอกด้วยก็เลยเลือกใส่ตัวนี้มาค่ะมันเป็นเอ่อเสื้อเชิ้ตของงานวินเทจของญี่ปุ่นนะคะ มิกกี้เฮาส์ก็เลยชอบ คือชอบตัวนี้อยู่แล้ว แต่ไม่มีโอกาสใส่ก็เลย พอได้ใส่ก็เลยดีใจค่ะ คือต่างหูค่ะ แต่ว่าอันนี้เหมือนเมื่อกี้กินข้าวแล้วแบบถอดต่างหูออก ก็เลยไม่ได้ใส่มาเออรู้สึกว่าแบบถ้าเกิดเราเป็นคนที่แต่งตัวเยอะใช่ไหมคะ แล้วข้างบนเราปกติเราไม่ได้ทำผมอะไรที่มันแบบโดดเด่นขนาดนี้ แล้วถ้าเกิดข้างบนเราแบบไม่มีอะไรเลยเป็นผมเปล่าๆ มันก็จะเหมือนแบบข้างบนโล่งมากๆ แล้วแบบข้างล่างแน่นๆอ่ะ หนูก็เลยรู้สึกว่าข้างบนมันต้องแบบมีอะไรบ้าง
balance กัน
ใช่ใช่ ส่วนมากเสื้อผ้าน่าจะแบบเหมือนดูแต่ละตัวที่ชอบแล้วเอามา match เองมากกว่าค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดตอนนี้แบบเป็นสไตล์แบบรวมๆ overall คนที่ชอบน่าจะเป็นโซลาค่ะ เป็นนางแบบเกาหลี ก็มั่นใจนะคะ ก็อาจจะเป็นเก้า อีกหนึ่งก็
เหลือไว้เพราะ
คืออ้วนแล้วก็เตี้ยค่ะ
อ๋อ
ถ้าถ้าถ้ามีก็น่าจะดีนะคะวันนี้
อ่ะ
<laughs>